สวีดัสสวัสดี ชาว minecraft ทั้งหลายนะครับผม วันนี้ผมจะมาลองเล่นเกม minecraft นะครับ หลังจากที่ผมห่างหายเกมนี้ไปนานนะครับผม ตั้งแต่มีเวอร์ชั่นใหม่อัปเดตมาผมก็ไม่ได้เล่นไม่ได้แตะเลยนะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กับ minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ วันนี้ผมจะลองเอาชีวิตรอดใน minecraft เวอร์ชันใหม่ดูนะครับผมไปเริ่มคืนแรกกันเลยนะครับว่าผมจะเอาชีวิตรอดไหม ซึ่งผมได้เปิดหีบหีบพิเศษนะครับ โอ้ มีขนมปังอยู่สามก้อน แล้วก็มีไม้ แล้วก็แอปเปิล แล้วก็มีอุปกรณ์ โอเค ซึ่งผมได้ลง mod ไว้ สองสาม mod นะครับ เป็น mod เฟอร์นิเจอร์ แล้วก็ mod เอ่อ mod อะไรสักอย่าง จำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ โอเค มาดูกันเลยนะครับผมว่าผมจะเอาชีวิตรอดในคืนแรกหรือไม่ไม่กับเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะอัปเดตอะไรเข้ามาบ้าง เอ้ย นี่มัน เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห แร่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย เจอเหล็กแล้วครับผม โอ้ ตอนนี้ อืม เราต้องครับ ตัดไม้เพื่อครับ กล่องคราฟก่อน แล้วก็ไปขุดหินเพื่อจะเอาอีเตอร์หินหรือ pickaxe นั่นเอง อืม ไม้ โอ้ เสียงแกะมันช่างไพเราะซะจริงๆเลย หวัดดีพวก สวัสดีหลังจากที่ฉันไม่ได้เล่น minecraft มานานนายคิดถึงฉันไหมเพื่อน อะไร ชาวบ้านนี่คุยกับใครกัน คุยกับแกได้ด้วย อ้าว พูดแบบนี้ พูดแบบตีก็สวยสิเพื่อน เออ เออ มาเป็นอาหารให้ข้าสิดี เพื่อนๆ นั่นมันอะไรกันอะเอาไว้ได้เนื้อไหม ผมไม่เข้าใจนะครับว่าไอ้ไอ้นั่นคืออะไร ผมเกิดมาก็เห็นแล้ว อืม มันเป็นเหมือนกับแท่งที่มีพื้นเหมือนลาวานะครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นอะไร ถ้าเพื่อนๆคนไหนทราบเพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์มาใต้คลิปดูนะครับ โอเค ผมคิดว่าซีรีส์นี้น่าจะอีกนานนะครับผม โอเค เออ เราจะเอาอีเตอร์ทำไมวะ เราก็ต้องไปขุดหินนี่ ชุบ โอ้ มีโคด้วย โคนี่ไม่ใช่แปลว่าหนาวนะครับ ฐานนะครับ โค โคไม่ใช่คู คูก็แปลว่าเท่ได้เหมือนกันนะครับเพื่อน ขุดหิน อืม ชุบชุบ โอ้โห แม่งโคตรน่ากลัวเลยเพื่อนๆ เฮ้ย โอ้โห เสียงพ่อมา ให้เราไปทำที่ขุดหินก่อน ชุบ ไม่ได้เล่นนานนะครับผมเอ้ย ผมไม่ได้เล่นนานเลยนะครับ Minecraft เนี่ย ก็เลยลืมหมดเลยมั้ง ก็ลองได้มาเล่นเวอร์ชั่นใหม่เลย ถ่านนะครับปกติผมไม่ค่อยขุดถ่านเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมเป็นคนไม่เอาถ่าน ก็เหมือนเพลงนะครับผมเธอเหนื่อยไหมที่ต้องทนกับคนไม่เอาถ่านถุย ไปได้หมดนะครับตอนนี้ ชุบชุบ ว่าไงเพื่อน อยากกินแอปเปิ้ลเหรอเอาไป เฮ้ยเฮ้ยมันกินเลยเฮ้ยตกใจหมดปะโถนึกว่าแกะกินแอปเปิ้ล มีธุระอะไรหรือเราต้องลงไปขุด เอ่อ iron ก่อนนะครับ โอ้ขุดเหล็ก เราต้องเอ่อใช้เทคนิค วิธีลงแบบ basic นะครับผม วิธีแรกก็คือต้องขุดนะครับส่วนวิธีที่สองก็คือใช้ดินต่อนะครับผมผมจะเลือกวิธีที่สองก็แล้วกัน ชุบสิบอันก็พอแล้วโดดไม่พ้นนี่มีตายอ่ะ ต้อง ไม่กระดูกหักก็เกิดใหม่นะครับ ชุบชุบผมจะไปดูด้วยนะครับว่าแร่ตรงนั้นคือแร่อะไร ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันอ้าวเฮ้ยไม่พอ มีน้ำอยู่ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าเวอร์ชันนี้มันอัปเดตอะไรมามั่ง เฮ้ยขุดได้ด้วยว่ะ เฮ้ยมันคืออะไรนะ เพื่อนๆคนไหนรู้ก็มันใช้ทำอะไรได้ก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับชุบชุบเสียงค้างคาว เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าค้างคาวนี้เกิดจากอะไรผมรู้นะครับ ค้างคาวเนี่ยเกิดมาจากไก่นะครับเพื่อนๆรู้ไหม เพราะว่าอะไรเอ่ยเพราะว่าค้างคาวแม่ไก่นั่นเอง ฮ่าฮ่าฮ่ามุกโอ้ มุกเหลือเปลือกหอยวะเนี่ย โอ้วันนี้ต้องเป็นคนเอาถ่านบ้างแล้วล่ะ ปกติผมเป็นคนไม่เอาถ่านนะครับผม ขอบคุณจริงๆที่เธอยังรัก ไม่เคยเปลี่ยน ถึงฉันจะดีจะเลวขนาดไหน <coughs> อายหมด บิ๊กเอสบอกว่าโอ้โห ร้องอย่างนี้มึงอย่าร้องดีกว่าเพลงกู เสียหายหลายแสนนะเนี่ย ชุบ เฮ้ยนี่เพื่อนๆผมลืมบอกไปผมลงมดที่ว่าไม่ต้องปักท็อตนะครับไม่ต้องปักไฟครับมันก็สว่างนะครับเพื่อนๆดู อ่าฮะอ่าอ่าโอเค ผมจะบอกแค่นี้นะครับลืมพอนึกขึ้นได้เมื่อถึงไฟ เฮ้ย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  พ่อมาไปก่อนแล้ว เตรียมเตรียมเตรียม เฮ้ยมันเหล็กนี่หว่า ปักไว้ก่อนพ่อสอนไว้ ไม่ใช่เหล็กเหรอเอ้ยเหล็กดิบ เฮ้ยลืมไปเวอร์ชันนี้มันต้องคราฟเป็นบล็อกเหรอ ไหนไหนไหน ต้องเอาไปเผาไหมไม่ต้องเอาไปเผาแล้วเหรอ เหล็กดิบ อืม ไม่ใช่นี่หว่าเดี๋ยวค่อยไปดูสมุดข้างบนก็แล้วกันนะ เฮ้ย เพื่อนๆได้ยินอะไรไหม เหมือนมีคนกำลังจะเปลี่ยนให้ผมเป็นผู้ใช้สแตน ยิง เฮ้ย นั่นมันอะไรอ่ะเพื่อนๆ ผมสงสัยผมก็เลยขอลองไปขุดดูก่อน อ้าว ขวดเฉย เฮ้ยตรงนี้พอดีเลยสวย โอ้ดูดีโชคดีได้ไอรอนและ ไอรอนแมน แต่แดแต่แดแดทุยไม่มีมุกเล่นเลยเนี่ย ดีนะที่เป็นไอรอนถ้าเป็นเชฟรอนนี่เอาผมว่าต้องเอาไปทอดอ่ะ ต้อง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 ทอด เพราะเป็นกระทะถุย เชฟรอน เชฟรอนนี่ไม่เท่าไหร่นะครับถ้าเชฟพระนี่มีปัญหาแน่นอนเชฟบ้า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  โอเค ขึ้นขึ้นขึ้นสามสอง อืมน่าจะไม่ถึง หนึ่ง อ้าวโอ้โอ้โห เออโดดไม่พ้นอีกแล้ว ต้องใช้เทคนิคที่หนึ่งนะครับผมก็คือการขุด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  เฮ้ยผมผมว่ามันจะมืดแล้วนะเนี่ย หาแร่จนลืมสร้างบ้านเวนจะรอดไหมวะเนี่ย เฮ้ยจะจะมืดและจะสว่างตรงไหนวะ จุบเอ้ย ไม่จริง เราต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก่อนนะครับผมตอนนี้ ก่อนอื่นเลยเราต้องสร้างบ้านหรือว่าขุดถ้ำ นี่ไงเพื่อนๆดูดิ ถ้าเพื่อนๆรู้ก็อย่าลืมบอกผมได้นะครับ โอ้โห บันไล ผมจะสร้างบ้านตรงนี้เลย สร้างแม่งข้างลาวานี่แหละ หนึ่งที่ผมเลือกสร้างบ้านตรงนี้เพราะว่ามันให้ความสว่างให้แก่เราได้นะครับ เพื่อ ป้องกันซอมบี้ให้เรา เอ้ย โอ้โหเวนแล้วเราก็สามารถใช้หินนี่เพื่อป้องกันซอมบี้ได้ด้วย อ่า เจ๋งไหมล่ะ ความคิดของ นักวิทยาศาสตร์อันดับหนึ่งที่มีหัวสมองมันสมองมากกว่าไอน์สไตน์ที่มี ไอ คิว มากกว่า สี่ร้อยล้าน ไอ คิว ชุบ โอ้ my god โอ้ ไม่ทันได้ดู เกือบไปแล้วกู เจ็บนี้อีกนาน เฮ้ย ได้ยินพ่อมาไอสัตว์ ออกไป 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 อย่ามาอีกนะเพื่อน ตัวเดียวก็พอ ยังกำลังสร้างอยู่เสียเวลานะเนี่ย ออกไป ข้าข้าจะกินตับมึงเยี่ยฮ่าฮ่าโอ้ ฝากไว้ก่อนเถอะ เชีย เชียแล้ว โอ้ มัน มันลงมาอีกแล้ว โอ้โห มัน โอ้ย มันไม่เป็นไรเลยวะ คาดนะเนี่ย มันไม่เป็นไรแต่เราจะตายเอาเนี่ย เอ้ย เพื่อน ขวดกับคบเพลิง เราต้องป้องกันตัวเองก่อน ด้วยการปักคบเพลิง เฮ้ย ลงไป ลงไป ข้าจะแดกตับ ไม่กูแดกตับซะดีๆ จูอ่ะ รู้จักป่ะ ไปตายซะ เฮ้ย นี่ผมจะรอดไหมเนี่ย เพื่อนๆดูดิ แค่คืนแรกเอง โอ้ มันดูความพยายามของมัน ลงไปซะ บายบายเพื่อน โชคดี กลายเป็นเนื้อเด็ดเดียวซะ โอเค กันไว้ก่อนในหินนี่ กันซอมบี้ไม่ได้ โอเค โอ้ เจ็บ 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 ฉันเจ็บทุกการกระทำ ไหนว่าการจะทำเหล็กนี่มันต้องทำยังไงนะ หรือว่าเราต้องเตาเผาล่ะ เราต้องขุด ใช้เสือกใช้หินไปหมดแล้วนะ เราต้องทำเตาเผาก่อนดูสิ เผื่ออะไรอะไรมันจะดีขึ้น ชุบได้ยินเสียงค้างคาวอีกนะ จะกลับมามุกเดิมอีกแล้วนะครับผมว่ามักค้างคาว ค้างคาวเกิดมาจากอะไร เฮ้ยหิวนี่หว่าแดกขนมปังก่อน ตามด้วยแอปเปิ้ล เตาเผาร้อนๆจ้า ชุบได้เตาเผาแล้วก็วาง อืม มันทำยังไงนะ ไอรอนอินกอตเนี่ย อืม เราต้องคราฟเฟอร์นิเจอร์ก่อนนะ อะไรทำได้มั่งวะเนี่ย เก้าอี้ ไม่ใช่นี่หว่า เฮ้ย เผาได้ว่ะ เจ๋ง ระหว่างนี้เราก็ต้องรอให้มันเช้าก่อนนะครับ ครับประตู ครับดอก่อนนะครับ เฮ้ย ไฟไหม้ โอ้โห ลืมไป นี่มันอยู่ข้าง โอ้ เกิน เกิน หยุดหน่อยนะครับผม หยุดไหม้เดี๋ยวนี้ ชุบดับ ประตู ดับไฟก่อน เวรจริงๆเลยเนี่ย เราจะหันประตูไปด้านนี้ ชุบ อ่า สวยงามตามท้องเรื่อง เราจะเลือก หนึ่ง สอง แล้วก็เอาดินมาปิด เชิบ อ่า เจ้าพวกซอมบี้ทั้งหลายไม่มีวันได้มาแดกไส้ตับไตไส้พุงของข้าหรอก อืม ชุบ เด้ แท่งเหล็ก อืม เราจะคราฟอะไรก่อนดีนะ เฟอร์นิเจอร์เดี๋ยวก่อน ครับ อุปกรณ์ โอเค นี่ก็ สิบหก นาทีนะครับผม วันนี้ เอ่อ part แรกผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ กับเอาชีวิตรอดใน minecraft หนึ่งจุดสิบเจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ก็คนที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากติดตามให้ผมด้วยนะครับ คลิปต่อไปผมจะมาทำอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย